This little.
This one.
One is.
ทุกคนวันนี้เรามาหา
This little not finished. Razumeš, not finished.
เรามาหา ดอกไม้ไปทำชานะคะทุกคน อันนี้คือดอกชานะคะ ที่คุณผู้ชายตามหานะคะ ทุกคน แต่นางบอกว่ามันยังโตไม่เต็มที่นะคะ นางก็เลยปล่อยไว้ก่อนทุกคน ทางนี้เราเคยมาแล้วนะทุกคน เรามารอบนี้เป็นรอบที่สองนะคะทุกคน มาหาดอกไม้ไปทำชานะคะ รอบที่แล้วที่เรามานะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบว่า เป็นป่าทุ่งหญ้าดอกไม้นะคะ ทุกคน แต่ตอนนี้คือ เขาตัดออกมาแล้วนะคะ เขาตัดทิ้งหมดแล้วดูแบบว่าโล่งตามาก เดี๋ยวเรา จะขับจักรยานขึ้นเนินนะคะ ทุกคน ไปแล้วค่ะ คุณผู้ชายไปแล้ว ขึ้นเนินตรงนี้นะคะ หอบมากนะคะ ทุกคน เมื่อรอบที่แล้วเหนื่อยมากเลย เราสองคนได้จูงจักรยานเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ ไปกันค่ะ ทุ่งข้าวสาลีนะคะ นี่แหละ น่าจะเป็นข้าวสาลีนะทุกคน เพิ่งเคยเห็นทุ่งข้าวสาลี ชัดๆเต็มตาครั้งแรกนะคะ ทุกคน ปกติก็ไม่รู้นะคะ ว่ามันเป็นต้นแบบไหนเนาะ ก็เหมือนต้นข้าวบ้านเรานะทุกคน คล้ายๆนะ อันนี้เขาเรียกว่าดอกอะไรอ่ะ มันคล้ายๆดอกเดซี่นะคะ ทุกคน แต่ว่าไม่น่าจะใช่ ดอกอะไรนะ คามีเลียเหรอ หรือว่าดอกคาโมไมล์ นี่คือทางที่พวกเรา ปั่นจักรยานขึ้นมานะคะทุกคน เป็นวิวจากเนินเขานะคะ มองลงไปด้านล่างก็จะเห็นหมู่บ้านที่เราอยู่นะคะทุกคน นี่ค่ะ วิวก็สวยงามมากวันนี้ บรรยากาศดี แดดออกนะคะทุกคน ไปต่อกันเลยค่ะ เรามาเจอนี่ นี่นี่นี่
Meni. This.
สตรอเบอรี่ป่าทุกคน มาเก็บสตรอเบอรี่ป่า เก็บสตรอเบอรี่ป่าทุกคน โอ้ เย็นอยู่แย่โปรโมทมี ข้างในลมเย็นมาก ไปตื่นเต้นได้เก็บสตรอเบอรี่ป่าครั้งแรกในชีวิต เสียงลมหรือเสียงฝนคะ เสียงลมหรือเสียงฝน เราก็ไม่ได้เอา กระป๋องกระเป๋งมาใส่เลยเนี่ยทุกคน ไม่คิดว่ามันจะมีนะ แล้วน้องก็คือแบบลูกสุกแล้วก็ เละง่ายทุกคน
This is good.
ฝนกำลังจะตกนะคะทุกคน This one. คนเราเจอต้นเชอรี่ป่า เชอรี่ที่มันอยู่ในป่านะทุกคน แต่แฟนบอกว่า มันยังไม่สุกว่ะจ้ะ ไปกันต่อค่ะ เสียดายจัง อ๋อ
Vidiš, i kukaj nju.
นางบอกว่านั่นคือดอกทีที่นางตามหานะทุกคน แต่ต้นนางก็สูงเหลือเกิน แล้วดูต้นไม้นะทุกคน สวยมาก ท้องฟ้าแสงแดด สตรอเบอรี่ป่าเชอรี่นะคะทุกคน ไปค่ะ
Vidiš?
ดอกชานะคะทุกคนที่ คุณผู้ชายจะเอาไป ทำชานะคะ ดอกนางก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ได้ดอกชา มาแล้วนะทุกคน เพื่อผู้ชายเราทำได้นะคะ เรามาหา ดอก ลิปะ ดอกลิปะเอาไปทำชานะคะทุกคน ภาษาสโลวาเกียเรียกว่าดอกลิปะ เก็บมาแล้วก็ต้อง มาเด็ดดอกต่อนะทุกคน เราก็จะเก็บใบ อ่อนๆด้วยนะคะทุกคนเห็นไหมคะ สีเขียวอ่อนแล้วก็พร้อมดอกอย่างนี้นะคะทุกคน
This tea, you <coughs> hora, this good. Rozumieš?
แฟนบอกว่ามันดีมากเลย ถ้าไปซื้อนะคะ มันราคาแพงนะคะทุกคน นางว่าอย่างนี้นะคะ เราก็เลยมาหาเก็บนะคะทุกคน ให้ดูใกล้ๆ ดอกนางก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่มีกลิ่นนะคะทุกคน เสียงลมเสียงนกนะคะทุกคน เสียงฮอก็มา อันนี้น่าจะเป็นป้ายเตือนนะคะ ว่าให้ระวังหอมอสระอีนะคะทุกคน เห็นไหม นี่นะ นี่คือบรรยากาศข้างในป่านะคะทุกคน นี่คือต้นนางนะคะ ทุกคนสูงมากเลยนะคะ เห็นไหมดอกขาวๆสูงสูงสองต้นสูงๆนี่จะไม่ใช่นะคะทุกคน แต่ว่าต้นสวยมาก
Not finished.
ดูนะทุกคนว่าทางนี้มันจะออกไปตรงทางไหนนะคะ ทางนี้เราก็ยังไม่เคยมาเหมือนกันตอนนี้พวกเราก็ขับกันไปเรื่อยๆนะคะ ตามทางพวกเราเจอดอกลีป่าอีกแล้วนะ นู่นนะเห็นไหม ดอกมันอยู่ข้างในนู่นนะทุกคน คุณผู้ชายเดินไปแล้ว ริ้วๆหายไปในป่าแล้วนะคะทุกคน แล้วดูหญ้านะ หญ้าสูงเกิน <laughs> เรานะทุกคน แล้วนางก็ให้เรามายืนรอ อยู่แถวนี้นะ แล้วดูนี่ ป่า แล้วดูพาเราบุกป่าเข้ามาทุกคนวิวสวยมากทุกคน ดูสิ เก็บดอกไม้ไปให้น้องนะคะทุกคน